อ่ะมาชมกันต่อครับเรื่องราวเข้มข้นนะครับสำหรับปรมินทร์ด่านจิตรกุลครับเจ้าของดีกรีแชมป์ประเทศไทยหกแดงนะฮะแล้วก็บอกเลยครับว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเชิญจารย์ต่ายพิจิตรต่อเลยครับ
ครับก็หลังจากโดนไล่ออกจากศูนย์แล้วเอ้ย
ยังครับ
อายุเกินแล้วนะฮะอ่าติดชุดใหญ่แล้วนะตอนนั้นน่ะเราก็เริ่มออกอาละวาดแล้ว
เกินแล้วครับ
คู่พิเศษเริ่มเนาะข่าวตุ้นตุ้ยนั่นมีปะทะมีอะไรหมดเนาะ
ครับ ครับ มีเล่นบ้างใช่ครับมี
อ่า
เล่นกับใครอ่ะพูดหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
เล่นบ้างแต่ไม่ได้ จริงๆผม
เอาที่ประทับใจเลยเล่นกับใครมา
อ่าแบบที่ประทับใจ
แมตช์ที่ประทับใจเหรอ
ครับ
ผมจริงๆผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะผม
ครับ
เข้าใจเข้าใจเพราะคุณไม่เดือดร้อนไง
เล่นน้อยน้อยครั้งมากน้อย เดือดร้อนเลยครับ เดือดร้อนครับไม่มีในทุนครับไม่ใช่เลยเป็นในทุนให้ผมไหม
<laughs> ถ้าคุณเดือดร้อนต้องเล่นบ่อยเออเออ อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงประทับใจกับใครเล่นกับใครมา
ก็น่าครั้งแรกที่จำจำได้เลยนะน่าจะเป็นมอนทาเล่ที่
อืม อืม
พิจิตร
อ่า
พิจิตร
มอนทาเล่ที่พิจิตรเล่นกับ
ครับ
อ่า อะไรนะชุมพลทรัพย์ปัญญูชื่ออะไรนะครับ
ชุมพล
ชื่ออะไรนะพลเสราชาใช
พลศรีราชา อ่า
่
อืมอืม
พลศรีราชา
อันนั้น น่าจะเป็นแมตช์แรกที่เล่นที่เล่นเป็นจริงเป็นจังเป็นสนุกกา
อืม ครับ
โอ้เขาเขาเขาเวทก็ถึงเราเหรอ
ผมผมน่าจะต่อต่อการหนึ่งมั้งครับผม
อื
อืมเวทไม่ถึง
จำไม่ได้ตอนนั้นนะ
ม
นะเวทไม่ถึง
ตอนนั้นตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้
อืม
ดีอะไรมากมายครับแต่ว่า
ครับ
เราเราก็ต้อง ตื่นเต้นนะต้องถามว่าตื่นเต้นเพราะว่า
อืม
แข่งขันกับเล่น เล่นแมตช์พิเศษมันจะคนละ feel กันเลย
คนละแบบมันคนละแบบ
ครับ
มันจะคนละ feel ตอนนั้นก็ก็ชนะมาแต่ไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็ชนะครับก็ก็
อืม
อืม
อันนั้นจะเป็นแมตช์ที่ที่จำได้เลย
ได้ใช่ไหมส่วนใหญ่
อืม
ใช่ใช่ใช่
ของของนุกเขาไม่ค่อยเล่นคู่พิเศษ
ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นครับ
ครับ
อย่างที่พี่ต้นบอกเขาไม่ได้เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อน
ไม่นิดเลย
ไม่มีในทุน
จริง
ไม่นิด
ครับ
<laughs> นายทุนก็บอกว่า
ไม่มีในทุนครับ
โอ้ผมก็ไม่กล้าถือคุณเพราะคุณมีมากกว่าผมถูกไหมนายทุนบอกว่าผมอยู่เฉยๆดีกว่า
ไม่ใช่
โอเคที่กลับมาตอนนี้เราติดชุดใหญ่แล้ว ranking แล้วขึ้นแนวหน้าแล้วใช่ไหม
ครับ
ช่วงนี้พอหลังออกจากศูนย์เนี่ยเต็มตัวแล้ว
อืม
ครับ
เนาะ ranking ก็เป็นไงครับเริ่มได้แชมป์ยัง
ก็มันผมมันได้แชมป์ครั้งแรกนี่น่าจะเป็นที่หัวหินนะครับ
หัวหินปีพอจำได้ไหม
ที่หัวหินปีห้ากว่าเนี่ยผมจำ
อ่า
อากว่า
ปีไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ครับ
ห้าเจ็ดหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับโหชนะน้องแมน
ใน ranking ดิวิชั่นหนึ่งอืม
ชนะน้องแมนโอ้น้องแมนน้องแมนนี่ก็คือว่าครบเครื่องนะเป็นนักกีฬาที่นักกีฬาที่ครบเครื่องมาก
ใช่ใช่ แม่นเขาเบรกดี
ใช่ครับแม่เขาเบรกดีคือแบบมาตรฐานเลยผมชนะเขาสี่สองมั้ง
อืม อืม
อืม
สี่สองสี่สามผมดีใจภาพในเน็ตยังมีอยู่เลยผมก็โดดเลยผมจำได้ผมก็โดดแบบเหมือนมันปลดล็อกอ่ะ
อืม ตัวลอย ฮะ
มันปลดล็อกแล้วมันเป็นลูกแล้วถ้าผมโดนเขาตีสามสามอ่ะผมแพ้เลย
อ่ะ อืม
ผมจำได้ว่าจำ feel นั้นได้เลยว่าถ้าผมชิงดำครับผมชนะสี่สอง
อืม
ถ้าดำไม่ลงก็อาจจะเป็นสามสามซึ่งผม
ครับ
อืม
แพ้แน่เพราะว่าเขามาแล้วเขามาแบบตึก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 เลยเขามาแบบไม้เดียวขาดไม้เดียวขาดไม้เดียวขาดเลยแล้วจังหวะไปชิงดำแล้วได้ดำโอ้โหกระโดดลอยเลยครับ
อืม อืมโมเมนตัมมาหาเขาแล้ว อืม อืม
กระโดดลอยแล้วน้ำตาไหลเลยผมจำได้
อืม
แล้ว
น้ำตาไหลครั้งแรก
แม่เป็นไงครับแม่หวังมานานเลยโทรหาแม่แม่ดูอยู่นี่
ดูดูครับดูที่บ้านเขาก็ดูผมน้ำตาไหลเลยผมจำได้ผม
แล้วฟิล
อืม
ผมพลาดนี่ผมน้ำตาไหลเพราะว่า
อืม
โหพูดแล้วขนลุกมันก็เป็นครั้งแรกครับ
ครับ
อะไรที่มันครั้งแรกมันจะแบบ
ถูก
ตื่นเต้น
มันบอกไม่ถูก
อืมอืม
นึกออกไหมแต่พอครั้งแรกได้มาปุ๊บหลังๆมันก็ เริ่ม
ง่ายขึ้น
เริ่มปลดปล่อยวางลง
เขาเรียกมีประสบการณ์
อ่าใช่ครับมันก็เริ่มแบบเริ่มชิน
อืม
เนี่ยว่างไว้ถามแม่ถามถามแม่เมาะ
บ้าง
ถามนี้ว่า feel ตอนนั้นรู้สึกยังไงผมว่าเขาดีใจกับคุณนะ
ใช่
<laughs> ยิ่งเขาหวังมาเยอะ
น่าจะดูกันทั้งจังหวัด
ใช่ใช่แล้วถามนี่ช่วงหลังเนี่ยนุกเข้าชิงบ่อยนะเท่าเท่าที่จำไม่ผิดเนาะ
น่าจะดูกันทั้งจังหวัดครับ ใช่ก็เหมือนก็เหมือนเหมือนเหมือนแทงแล้วมัน relax ขึ้น
อ่าเข้าชิง
อืม
มัน relax ขึ้น
แพ้บ้างส่วนใหญ่แพ้แล้วไม่ได้แชมป์นะครับเข้าชิงเข้าชิง
ครับ ครับใช่ก็สลับสลับสลับไปเรื่อยครับ
นะครับนี่ก็ถือเป็น
ทั้งหกแดงทั้งสิบห้าแดงทั้งรายการ
top ใช่
ranking หกแดง
อืม
หกแดง
อืม
หรืออะไรพวกเนี้ยครับเยอะแยะเลย
อ่าตอนหลังมี ranking หกแดงแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เราได้แชมป์หกแดงป่ะ
เสียดายไม่ได้จัดไปเนาะ
แชมป์ประเทศไทยป่ะหกแดง
ใช่ไหมไทยหกแดงด้วยครับ
แชมป์ประเทศไทยหกแดงครับ
เหรอเออ
แล้วก็มี ranking
ที่ภูเก็ต
มี ranking ที่เขาจัด seed อยู่อยู่ประมาณสักสองสามรายการอันนั้นก็เข้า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 ชิงแล้วก็ได้แชมป์แล้วก็เข้ารอบรองสามรายการติดเลย
อืม อืม เอางี้ก่อนเอาเอาสิบห้าแดงได้แชมป์กี่ครั้งเคยได้ประเทศไหมแชมป์ประเทศไทยไหม
แพ้แชมป์ประเทศไทยสิบห้าแดงยังไม่เคยครับเคย
โอเค
อืม
แต่ได้เคยแต่ได้ ranking
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หัวหิน
สามครั้ง
รีบเคยซะนะ
โหสามครั้งเลยเหรออืม
สามครั้งครับ
อ่าเดี๋ยวจบรายการแล้วรีบเคยซะนะแชมป์ประเทศไทยสิบห้าแดง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
<laughs> โอ้โหจะแจ้งเกิดแล้วอาแข่งนครสวรรค์นะครับปีนี้
อ่า
ได้
อ่ะ
อ้าว
แรงกิ้งได้สามครั้งอ่ะต่อมาที่ไหนอีก
ที่ไหนบ้างครับที่ไหนบ้างจำได้ไหม
<laughs> มีหัวหิน
อืม
มี ทั้งที่ตรังครับ
ครับ
อืมต่าง
แล้วก็ชลบุรีครับ
โอ้ยนี่ถูกโฉลกกับทางใต้
เอาชลบุรีคุณชนะเดเดชวัฒน์นี่รอบชิง
ใช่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 
อ่าโจทย์เก่ากัน
ใช่ครับตอนนั้นต้องบอก
อ่า
feeling feeling ตอนนั้นที่ได้ที่ชนะอะพี่มันแบบ
อ่า แทงซับ
เราแทงสบาย
อ่าถูกต้องเราเราไม่
ทางดีทางดี
แทงสบายเราไม่เครียด
เครียด ถูก
คือแบบมันสนุกมันมีความเครียดก็มันจะอีกแบบนึง
สนุกเกอร์เครียดไม่ได้นะ
ช่วงช่วงนั้น
คือเราไม่ได้เครียดได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เท่าเท่าที่ดูอ่ะเข้าเบรกไม่ค่อยหลุด
ครับ
ช่วงนั้นนะเข้าเบรกดีเข้าเบรกดี
ครับ
แทงสบายอะมาคือแทงแล้วมันไม่เครียดครับ
อ่าถูก
เพราะมันมีความเครียดปุ๊บมันก็กดดันเป็น
เอาว่า
อืม
ธรรมดา
ก็มาตอนเราแทงดีๆเนี่ยนู่นนี่นั่นนะเราเห็นเพื่อนๆแม้กระทั่งรุ่นพี่เนี่ย เดินทางมาเล่นอาชีพอะเรามีความ
อืม
อยากที่จะเป็นเหมือนพวกเขาเหล่านั้นไหม
ตอนนั้นตอนก่อนอันนี้เคยครับตอนนั้นก่อนอันนี้ก็
อืม
ตอนยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ย
อยากไป มีแต่คนชวนเอฟก็ชวนหลายรอบ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ชวนหลาย
ตุ๋ยก็ไปเองเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันด้วยมันด้วยด้วยงบ
เออ
บัตเจ็ต
ผับมันต้องใช้เงินเยอะมากครับมาแ
ครับ
คือ
ล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งแพงกว่าสมัยก่อนอีก
ใช่คือถามว่าต้นนะฮะ ผมดูไม่ผิดนะฮะคิดไม่ผิดก็คือถ้าจะไปอ่ะมีกำลังอยู่ละ
อืม
อ่าตรงนั้นนะฮะคุณแม่มีกำลังแน่นอน
แต่ว่าไปขาดไปแล้วขาดทุนก็ไม่อยากไปเข้ามา
ใช่ใช่ตรงนั้นนะฮะ
ใช่
<laughs> ก็ใช่ครับ
ก็ลุกๆเป็นเป็นเป็นพ่อค้าแต่เด็กเนี่ย
อยากอยาก
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อยากไปนะไม่ใช่อยากไปครับอยากไปสักครั้งในชีวิตด้วยซ้ำแต่ว่า
อืม
ด้วยตอนนี้ หลายๆคนก็ถ้าบอกว่าไม่มีสปอนเซอร์ก็ลำบากหน่อย
ใช่ใช่
อย่างหมูก็แนะนำก็ถามผมถามเรื่อยนะครับผมถามเรื่อยว่าเฮ้ย
อืม อืม
น่าไปไหมอะไรยังไงแต่หมูก็เลยพูดคำเดียวพี่ถ้าไม่มีสปอนเซอร์พี่อย่าไปเลย
อืม เหนื่อย
อืม
อืม
เพราะว่าเหนื่อยจริงๆครับเหนื่อยจริงๆครับเพราะว่าใคร Q School เราก็คัดเรื่อยๆเนาะบ้านเราก็เป็นเจ้าภาพเรื่อยๆครับแต่ว่า
ใช่ใช่
คัดติดแล้วเครียดครับ
ใช่
คัดคัดแล้วเครียดแล้วนะติดแล้วเครียดกว่าครับ
อ่าเครียดยิ่งกว่าจะเอาเงินที่ไหนไป
หาเงิน
ใช่เครียดเครียดกว่าครับมันมันก็ถามว่าอยากไปไหมก็อยากไปฮะไม่อยากไปครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับแต่ว่าถ้าไปด้วยทุนตัวเองผมว่า
อ่า
ไม่ไหวครับ
ทำโต๊ะดีกว่า
ไม่ไหวใช่ตอนนั้นจะทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าปีล้านกว่าบาทผมว่าเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่าในอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
นะ อ่าอ่า อืม มากกว่านี้ อืม
ก็เอาย้อนไปมันต้องไกล สองปีที่แล้วจำได้ไหมมีได้อะไรมาบ้าง
สองปีที่แล้ว
อ่าปีหกหก
สองปีที่แล้ว
ประเทศไทยได้ปีอะไรครับหกแดงประเทศไทย
ผมติดทีมชาติ
อืม
อ่าเออลืมไปอ่าทีมชาติครับ
ครั้งแรก อ่าผมติดผมติดทีมชาติครั้งแรกน่าจะเป็นฟิลิปปินส์
ชุดใหญ่ครับชุดชาติ ซีเกม
ซีเกมฟิลิปปินส์
อ่าได้เล่นอะไรครับ
ได้เล่นประเภทคู่
คู่ ผลผลเป็นไงครับ
คู่กับ ดุกดิก
ลูกดิก
อืม
ใช่ไหมฮะมาอาไปด้วย
เออใช่ไป <laughs> จำไม่ได้
อาไปด้วยใช่ครับน่าจะคู่กับดุกดิกครับ
เออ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  อืมอืม
ใช่ครับเป็นลมครับ
ผล ผล
เป็นไง
เบรกสูงสุดต้องถามเบรกสูงสุดคนดีกว่า
อ่า
น่าจะแปดแต้มครับแปดแต้มครับ
แปดแปดเก้าสิบ <laughs> แปดแต้มเก้าแต้มนั่นเลย
ประเภทคู่ประเภทคู่
เจอฟิลิปปินส์หรือเปล่า
อันนั้น เจอลาวครับเจอขี้
อ๋อ
อืมขี้เกียจ
เกียจ
อ๋อคุณขี้เกียจฮะ
ใช่ครับต้องบอกว่าต้องบอกความรู้สึกนี้ว่า พอมันไปเล่นเกมคู่
อืม
สลับมันแทงคนละไม้เหมือนสนุกสี่ไม้อะครับ
อืม
มันออกคิวยาก
อืม
แล้วโต๊ะก็ค่อนข้างลื่นมาก
ครับ
แล้วโต๊ะซ้อมก็น้อยมากครับตอนนั้น
อืม
ทั้งแข่งกันทั้งทัวร์นาเมนต์โต๊ะสนุกมีตัวเดียว
เอาเหรออืม
วนกันทุกชาติมีตัวเดียวซึ่งคุณต้องพร้อมอาต่ายยังพูดจำได้เลยว่า
อืม
คุณต้องพร้อม
ตั้งแต่อยู่เมือง
จาก
พร้อม
ไทยแล้ว
จากไทยไป
ก่อนไป
อ่าอ่า
แล้วอ่ะ นั่นคือเป็นครั้งแรกของผมนะประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อืมไม่ได้มาซ้อมใช่ไม่ได้มาพร้อมตอนซ้อมนี่ถูกต้อง
ว่าคุณต้องพร้อมจากที่นี่แล้วนะไม่ใช่คุณไปพร้อมที่นู่นนะไปเจอบี้ตะบานซ้อมที่นู่นไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าโต๊ะซ้อมก็มีแค่ตัวเดียว
ครับ ใช่ใช่
แล้วประเทศเขาก็เล่นแต่พูลสนุกสนุกก็น้อยมาก
ถูก ถูก
ก็เลย ออกคิวลำบากมากแล้วก็แทงกัน
อืม
เด็กมากเลยครับ
อืม
พัสกรคู่กับแมนนี่ว่าหัวกะทิเลยนะ
ครับ
อืม
ยังไปแทงกันสิบสองแต้มแปดแต้ม
<laughs> แค่นั้นเองเหรอ
ใช่คือ
แพ้กันสบายเลยครับสามศูนย์สามศูนย์
อ่า
คือ
ทั้งคู่เลย
คือตอนนั้นน่ะต้องยอมรับว่าต้องให้เครดิตลาวเนาะที่เกมแทงดีมากแปลกเจอไทยทีไรแทงดีทุกที
อืม
ใช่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 
อืม
ขนาดเจออิดจันตอนนั้นก็ก็น็อก
เขาไม่
ก็แทง
สบาย
สนใจ
พิเศษ
โอ้โห
อืม
ก็แทงพิเศษ
ใส่ไข่ ไม่ใช่สังฟองนะใส่ไข่สิบฟองอะฮะมาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่แทงพิเศษ
อืมฮึ
เขามาแข่ง ranking ไทยดูเด็กเลย
อ่า
แต่ถ้าทีมชาติลาวเมื่อไหร่
เต็มที่
โอ้โหมาอ่าแปลก
เขาแทงสบายเขาอาจ
อืม
แล้ว
จะปลดล็อกมาด้วยเลยมั้งครับอาเขาเลยเขาเลยอาจจะได้เหรียญได้อะไรมาเขาก็เลยแทงเหมือนอารมณ์เหมือนกีฬาแห่งชาติบ้านเราอะ
ถูกต้อง ใช่
อ่าถูกต้อง
feel แบบแทงแบบสบายสบาย
ครับ แล้วบวกกับอืมผมก็ไม่ได้แก้ตัวแทนนักกีฬานะครับ เพียงแต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะประเทศไทยเนี่ยอุปกรณ์การการฝึกซ้อมเนี่ยฮะเราก็ค่อนข้างเด่นกว่าคนอื่นอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าสเปคสเปคของอุปกรณ์ที่ใช้แข่งขันในซีเกมมันไม่ใช่
ครับ อืม
จะสังเกตว่า ของเราเนี่ยไม่เคยซ้อมผ้าเฮนส์เวิร์ธเลย
ครับ
ซึ่งเป็นผ้าที่บางมาก
ใช่
อืม
ยี่สิบเจ็ด
ใช่ใช่ใช่
เราเอาไม่อยู่
เราเอาไม่อยู่ครับไปแทงเหมือนเด็กหัดเล่นเลยครับจริงๆครับนี่เรื่องจริง
อืมเบรกไม่ได้ ลา คือเมาโต๊ะเลยใช่ไหม
อันนี้บอกความรู้สึกจาก
อืม
ครับ
นักกีฬาจริงๆนะครับฝากฝากผู้ใหญ่ไปด้วยนะ
อืม
ใช่ว่า
ครับเพราะว่าถ้าถ้าอยากให้อยากให้ผลงาน
อืม
ออกมาดี
ทีมชาติมันดี
ก็อยากจะให้ใกล้เคียงกับสนามแข่งมากที่สุด
ครับคือเราเรา
อืม
สำคัญมากครับ
คือในใน
อืม
สำคัญมาก
หนังสือเนี่ยเขาเขามีอยู่แล้วนะว่าว่าที่แข่งขันเนี่ยใช้ผ้าอะไร
ครับ
โต๊ะอะไรนะ
เขามีระเบียบของเขาหมด
อ่าก็แค่เราเปลี่ยนผ้าซ้อมให้เหมือนกันพอ
เราไปงมในในแมตช์แข่งขันไม่ได้ครับพี่มันมันแข่งสามในห้าครับ
ไม่ได้ อืม
ยังไม่ทันได้หายใจเลยแ
มันเกรงอะเกรง
อ่ามันนำไปแล้วใช่
พ้แล้วครับ ไม่ได้หายใจเลยแพ้แล้วซ้อมแทบตายเลยพอไป
ครับ
อืม
แข่ง
อืม
ไม่ได้ออกครับ
อ่าถูกไม่ได้แทง
เพราะว่าเราไม่ได้ออกเราอยู่ตรงบนหลังเส้นเมืองอย่างเดียวเลยไม่ได้แทงครับ
อืม อืม
อันนี้อันนี้ก็เราเราไม่ได้แก้ตัวนะครับเพียงแต่ว่าอ่าเป็นข้อสังเกตนะฮะในคราวต่อไปใครที่ไม่กระทั่งเป็นโค้ชหรืออะไรฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
นะฮะตรงนั้น
ทำการบ้านเป็นการบ้านเป็นการบ้านเป็นการบ้านนิดนึงครับ
อ่าผมผมเคยบอกแล้วว่าผ้านะผ้าอ่า
สำคัญสำคัญมากๆเลยครับกับอุปกรณ์นะ
อืมอืม
เนาะ
เราจะได้ไม่ต้องไปปรับในในแมตช์แข่งขันซึ่งซึ่งเราต้องพร้อมใช้เลยเราต้องพร้อมใช้เลย
ถูกต้องมันไม่ทัน อืม
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วศักยภาพของเราเนี่ยดีกว่า
ใช่ครับ ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศอื่นนะ
ก็คือเราเราเราลงไปหาเขา
อืม
ใช่ใช่เราไม่ได้ด้อยไปหนักเขานะ
อืมอืมถูก
เขาควรจะขึ้นมาหาเราใช่ไหมอันนี้เราลงไปหาเขานึกออกไหมว่าเราแทงได้เขาพวกเขาเหล่านั้น
ครับ
แต่เราเรามีมากกว่าเขาคืออะไรปะความกดดันเพราะ
อ่า
อ่า
เราเต็ง
ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
เราเก่งไง เนาะตรงนั้น
อืม
ถูกต้อง
แมวเดี๋ยวเหมือนแก้ตัว
อ่า
<laughs> อ่ะพอพอซีเกมแล้วฟิลิปปินส์แล้วมีอะไรอีกครับ
อ่าเป็นไงต่อ
ก็ก็มามามาปีก่อนหน้านี้
ทีมชาติ
อืมหกเจ็ด
เป็นกัมพูชา
อืม
อืม
ครับกัมพูชานี่ผมได้เหรียญทองแดงหกแดงเดี่ยว
อืม
อ่าไปเล่นเปลี่ยนไปเล่นประเภทประเภทเดี่ยวหกแดงแล้วเพราะว่าได้แชมป์ประเทศไทย
อ๋อ อืมอืม
ได้เหรียญทองแดงเดียว
หกแดงเหรียญทองแดงหกแดงหกแดงเดี่ยว
อ๋อ ก็ยังได้เหรียญ
ใช่ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าหนึ่งเลยต้องบอกว่ามันเป็นประเภทเดี่ยว
อืม
มันแทงสบายใจ
ฮะ
อืม
เราเราปั้นเกม
ผิดพลาดกับตัวเอง
ต้องพึ่งตัวเอง
เราแทงอ่าใช่เราผมว่าแทงแทงสบายใจกว่าไปเล่นประเภทคู่นะมันรู้สึก
อืม ใช่
ชงเองกินเอง
ชงเองกินเองใช่ใช่ใช่แล้วแล้วแล้ว
อืม
แล้วโต๊ะก็แทงไม่ยากด้วยแล้วก็นั่นแหละเป็นประเภทเดียวแพ้ขี้
อืม
อืม
เกียจอีกแล้วครับฮะ
เอาเหรอ
อืม
แพ้ห้าสี่
ล่ะเจอขี้เกียจเห
อืม
จำได้แพ้ห้าสี่เขาแทงแดงลูกสุดท้ายไม่ลง
รอ อืม
แดงวิ่งมาจ่อหลุมมุมนะ
อืม
ชมพูบัง
อืมนะนิดเดียว
แล้วผมแก้ติดชิงแล้วเขาแทงลูกข้างชิงหายเขาแทงขาดเลยเกมสุดท้ายเสียดายมากครับชนะเข้าชิง
อืม อืม อืม
ชนะได้ชิงเหรียญทองอ่ะโอ้โหเสียดายมากครับ
ไปแพ้รอบรองใช่ใช่ใช่
อันนั้นเสียดายมากแต่ว่าเขายังดีใจที่ที่ได้เหรียญกลับมาเพราะว่า
ครับ
มันก็เป็นครั้งที่สอง
คืออะไรก็ช่างนะคือเวลาแข่งขันนะฮะขอให้ได้รางวัล
อืม
อ่าใช่ใช่
ไม่ว่าจะเล็ก
หนึ่งในสามอะไร
ผมคิด
จะใหญ่นะ
ก็ได้
ผมคิดแค่นั้นจริงๆอ่ะเพราะว่ามันอาจจะเป็นครั้งที่สองของผมที่ผมจะ
เออ
จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ครับมาแต่
ใช่ใช่
อืม
ว่าขอให้มันมีได้สักครั้งหนึ่งอ่ะ เหรียญอะไรก็ได้ไม่รู้ล่ะไม่กลับมือเปล่า
อืมอืม
มันเป็นรางวัลถูกครับเป็นรางวัล
ใช่ไม่ให้กลับมือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าเรามีเรามีโอกาสแค่ประเภทเดียว
คุณคิดเออใช่
ถูกต้อง
แต่ถ้าเราได้มีโอกาสสองประเภทอาจจะแทงสบายเหมือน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 ลาวที่เขาแทง
ถูกต้องถูกต้อง ใช่
ที่เขาได้ก่อน
กันแล้ว ที่เขาแทงสองสามเขา
เขาเล่นทุกอย่าง
ใช่
เล่นทุกอย่างแทงสบายใจนะครับตกประเภทนี้ไปเล่นประเภทนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามันเล่นประเภทเดียวเนี่ย
อ่า อ่าอ่า เขามีโอกาสแก้ตัว จบแล้วจบเลยอืมอืม
ความกดดันมันเยอะใช่ครับความกดดันมันเยอะ
แล้วแล้วคิดดูว่านี่สี่เกมสองปีครั้งนะครับ ผมผมนึกภาพออกเลยคนที่เล่นโอลิมปิกอ่ะ
อืมสี่
โอ้โห
สี่ปี
ปี
สี่ปีครั้งอ่ะ
ครั้งเนี่ยเขาควรเขามีโอกาสได้แล้วเขาเขาพลาดเองเนี่ย
มันต้องเสียใจ
ผมรู้เลยว่าแบบ แล้วบางคนเนี่ยแล้วแล้วโอลิมปิกอ่ะบางบางประเภทกีฬามันเล่นได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
กีฬาที่ใช้พละกำลังอะนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเพราะช่วงเวลาช่วงเวลามันสองถ้า
โอ้โห อ่า
ที่พีคที่สุด
ถ้าสองถ้าสองครั้งคือแปดปีแล้วนะ
ใช่แล้ว
สองครั้งคือ
อืม
ที่เขาปล่อยโอกาสเขามีโอกาสแล้วเขาเขา
แปดปีแล้ว
คว้าให้อยู่
คว้าไม่ได้นะโอ้โหมันน่าแบบ
ภูมิใจมากเนาะมันแบบสุดยอดครับ
ใช่อย่างของเราเนี่ยมันรางวัลอะไรก็ได้ขอมันได้
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหรียญทองแดง
เนาะตรงนั้น
เหรียญทองแดงใช่ครับเหรียญทองแดงแรกใช่ครับผมได้สองครั้ง
อันแรกเลยใช่ไหม ครั้งแรกเลยใช่ไหมที่ได้ สองครั้งครั้งแรก
ซีเกมก็ที่ฟิลิปปินส์ที่ที่ที่แพ้รอบแพ้แพ้ประเภทคู่
อ่าอืมอ๋อแล้วก็ดีคือครั้งที่สอง
ใช่ครับอันนี้ครั้งที่สองของของกัมพูชา
เท่ากับสองทองแดงอืม
แล้วก็ในครั้งล่าสุดที่เก็บอ่าไทยเป็นเจ้าภาพ
ใช่
อืม
ใช่
แล้วแล้วอ่ะยังยังย้อนสองปีอยู่แล้วติดชุดใหญ่เนี่ยแชมป์เอเชียแชมป์โลกไปแข่งที่ไหนบ้าง
แชมป์เอเชียผมแทบจะไม่ค่อยได้ไป
ติดไหม
ไม่
เลย
ไม่ค่อยได้ไป
ไป
แทบจะไม่ค่อยได้ไปเลย
เพราะเขาเอาแชมป์ประเทศไทยเป็นหลักใช่ไหม
ใช่อาจจะนั่นอันดับหนึ่งด้วยแล้วเขาก็เอาอันดับ ranking
อืม
เพราะว่าส่วนมากเขาส่งแค่สองคน
อ่าใช่
ส่วนมากเขาจะส่งแค่สองคนครับ
อ่าใช่เพราะมาช่วงหลังเนี่ยมันด้วยว่ามันไม่มีเงิน รางวัลแห่งความสำเร็จนะฮะหรือเงินอัดฉีดจากการกีฬาเนี่ย
อืม ครับ
เผลอๆก็มีใครอยากไปแข่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรเป็นแรงแรงจูงใจเนาะ
ไม่มีแรงดึงดูดอืม
อยู่แข่ง ranking ดีกว่าอะไรประมาณนั้นถูกไหม
แต่ก็มีหกแดงโลกไงที่ผมภูมิใจที่สุดเลยคือหกแดงโลก
อืมอ๋อหกแดงโลก
อืม
ใช
ที่ได้ไปเล่นปะทะมือ
่ มืออาชีพอันนั้นอันนั้น
อ่าแล้วเป็นไงครับเข้ารอบอะไร
ไม่ตกรอบแรกแต่ว่าเข้าเข้าที่สามของกลุ่ม
อืม อ่าเจอใครบ้าง ในกลุ่มมีใครบ้าง
มีฮิกกิน
อืม
จอห์นทิกกินครับ
แล้วก็มีโคเซนลาฟอี
อืม
อืม
แล้วก็เคนโดฮาตี้
โอ้
แล้วก็ผม
อืม
โอ้
ใช่ผมชนะเคนผมเลยเข้าที่สาม
อืมอืมเคนที่โล
เคนที่โหลครับ
ไม่ไม่เรื่องแปลก <laughs> ใช่
ก็ก็ก็เงินมันต่างกันตรงมันต่างกันต่างกันอันดับอันดับสามอันดับสี่ครับใช่
ใช่ เพราะ
อืม
แต่ก็ภูมิใจที่
เคนก็
อืม
สุดแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตอันหนึ่งเลยเพราะว่า รอบสุดท้ายตัดกับฮิกกิน
อืม
อืม
ใครชนะเข้ารอบ
ครับ
แล้วมันเป็นแมตช์สุดท้ายพอดีด้วยนะ
ครับ
ครับ
เขาก็แพ้ผมเขาก็ตกรอบ
อืม
อืม
แต่ว่าผมแทงออกมาเนี่ยโอ้โหเหลือประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
ว่าทำไมมันเต้น
เต้นครับ
<laughs>
ก็ครั้งแรกในชีวิตอามามัน
อ่า
ถูกไหมครั้งแรกในชีวิต
ใช่หกแดงโลก
เราเราต้องเข้าใจนะว่า
เรา
ผมจะบอกให้ฟังนะในสายของนุกเนี่ยมีแชมป์โลกถึงสองคนนะครับ
ครับ
เคนฮะได้แชมป์โลกนะครับบางคนอาจ
แล้วก็จอห์นฮิกกิน
ครับ
จะจำไม่ได้เขาไม่ได้แชมป์โลกนะ
อืมอืม
สิบห้าแดงนะ
ครับ
ฮะ
แชมป์อาชีพโลกฮิกกินได้สี่สมัยมั้ง
อืม
ใช่
ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าคุณไม่ตื่นเต้นคุณก็ไม่ใช่คนหรอก
โหผมลงไปอ่ะผมเหลือตัวนิด
<laughs> จริงๆ
อืม
ผมเหลือตัวนิดเดียวอ่ะความรู้สึกที่แบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันบอกใครไม่ได้มันบอกแค่ว่าผมก็ถามเอฟนะถามเอฟถามหมูเฮ้ยทำไมมันเป็นความรู้สึกแบบนี้วะ
เออ อืม เออ
เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราไม่กล้าแทงให้เขาดูเขามา
ครับ
ครับไม่กล้าออกอาวุธ
เราไม่กล้าแทงไม่กล้าแทงให้เขาดูเพราะว่า
อืมอืม
หันไปเนี่ยตอนนี้กินนั่งอยู่อ่ะ
เออ
แล้วเราต้องแทงให้เขาดูอ่ะ
เออ
มันแทงไม่ออกอ่ะ
ไม่กล้าเราเข้าใจ
แล้วยิ่งตัวแทงอะไรไม่ลงแม่งมองหน้าแทงนี้
อ่า
<laughs> มีคำถามใน
มึงมา
ใช่ไหม
สายตา
ได้มึงมาได้ไงวะอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ
อะไรมึงแทงนี้ได้ไง
เออ เออ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถามด้วยสายตาอะไรเงี้ย
เออเออเออ
มัน มัน
สังเกตไหมว่าผมผมคิดคิดเองนะ ผมความคิดผมนะมันถูกผิดไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งคอยคอมเมนต์แล้วกัน
อืม
จะสังเกตไหมคนที่แทงเร็วนะมันเต้นไม่ทัน
อืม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 
ใช่
ลองดูนะคนที่เล่นเร็วๆอ่ะ
อืม
ผมว่าเขาตื่นเต้นน้อย สไตล์การแทงเร็วนะ
อ่าถูกถูก
อ่าใช่ใช่
ไม่ใช่กู
ยิ่งยิ่ง
ใช่ใช่
กูกู
ช้ายิ่งเต้น
เอายิ่งช้าก็ยิ่งเน้น
ไม่ใช่
อ่านุกน่าจะรู้ว่ายิ่งเน้นยิ่งยาก
อ่าใช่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 
ถูกถูก
อ่ามันไม่ไม่ธรรมชาติ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถูกไหมฮะผมเคยเคยได้ยินนะฮะถ้าจำไม่ผิดรอนนี่เคยให้สัมภาษณ์ว่าทำไมแทงเร็วจังรอนนี่บอกว่าอ๋อ
อืม
ผมผม ผมก็คุมความกดดันตื่นเต้นไม่ได้ผมต้องแทงเร็วเพราะเร็วผมไม่ทันเต้น
เออ อ๋อ อ๋อ
อ
เอือมีผล
มอ้าวเดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดแล้วปีนี้ผมต้องเปลี่ยนโหมดแล้ว
เออ ต้องเดินเร็ว
จริงๆนะผมมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ชิงแชมป์โลกประเภททีม
อืม
เนาะที่ไทยเจ้าภาพโรงแรม
ครับ
อมรีวอเตอร์เกตจำได้
อ่าถูก
นะผมเป็นหนึ่งในทีมไทย
อ่า
มีหนูนวดึล
อ๋อใช่ใช่ตอนนั้นเจอระดับโลกใช่ใช่
มีตองที่ช่อยใช่ตอนนี้เอามืออาชีพเล่นอ่ะ
ครับ สตีเฟนเฮนรี่ด้วย
ของเราไม่รู้ถึง
ถูก
อ่าอังกฤษเข้าชิงกับเฮนรี่ไอไอไอเข้าชิงกับสกอตโอ้โหมัน
อืม สกอต
top top ของโลก
อ่าถูกต้อง
สกอตเฮนรี่ก็ยังโป้งจอห์นที่กินกัน
อย่างโป้งเลยใช่
ดาวรุ่ง
อ่าใช่ครับ
ใช่ใช่
ลอนนี่จอห์นแพรอต
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
สตีฟเดวิด
มาหมด
โอ้โหลอนนี่ ชิงดำอ่ะลูกกลางๆโต๊ะ
อืม อืม
มันก้มปุ๊บมันทิ่มเลยหน้ามันแดงปัดเลยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อืม อ่า
มันไม่ห่างคืบน้ำห่างศอกได้มันเบิ้ลอ่ะ
เลอ
ไปดูได้เลยเก่าๆว่าผมนั่งนึกเฮ้ยแม่งมีเต้นด้วยเว้ย
อืม เออ
เต้นแน่นอน
อ่าฮะ
โอ้โหมันห่างอะไรขนาดนั้น
ครับ
ผมยังแข่งผมยังแข่งใกล้ๆกันนั้นเลยจริงๆตอนนี้
แม่นะเรื่องราวดีๆแบบกำลังเข้มข้นเลยนะครับสำหรับปรมินทร์ ด่านจิรกุลครับเดี๋ยวเรามาชมต่อไปครับใน อี พี ถัดไปเป็นเรื่องราวกับชีวิตทุกวันนี้เขาทำธุรกิจอะไรและเขามีสินค้าอะไรบ้างที่อยากจะนำเสนอทุกคนช่วงนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ